เอาละครับชดใช้คุณผู้ฟังคุณผู้ชมดีกว่า เราบอกตั้งแต่ตอนต้นรายการว่าตอนท้ายเราจะไล่ปฏิทินการเมือง
ค่ะ
มีวันอยู่2วันที่มีนัยยะ
ใช่แล้ว
14 สิงหา
และ 18 สิงหาวันพรุ่งนี้
และ 18 สิงหาเริ่มจาก 14 สิงหาก่อน
ค่ะ
นะฮะ 10 โมงเช้าบิ๊กป้อมเรียกประชุมกตช.ที่ค่ายร.1 รอ.สรุปตั้งบิ๊กแป๊ะเป็นผบ.ตร.คนใหม่
อันนี้เป็นที่ทราบกันไปแล้ว
บ่าย 2โมงตรงบิ๊กป้อมเรียกประชุม7อรหันต์ที่กระทรวงกลาโหมสรุปตั้ง
จุดจุดจุดใครคะเป็นผบ.ทบ.คนใหม่
60 60 40 60 ก็คือ บิ๊กติ๊ก
บิ๊กติ๊ก
40 ก็คือบิ๊กหมู และ 4 โมงเย็นบิ๊กป้อมเรียกรองเอกไปพบที่กระทรวงกลาโหมรองเอกเอกไหนครับ
รองเอกเอกอังสนานนท์นั่นแหละค่ะ พลตำรวจเอกเอกอังสนานนท์นะคะ
สรุปรองเอกจะได้ไปเป็นปลัดกระทรวงไหนเพื่อเป็นการปลอบใจครับ
กระทรวงพม.หรือเปล่าตามข่าวมาหรือเป็นกระทรวงไหน
ขณะนี้มันเป็น 2กระทรวงก็คือถ้าไม่ยุติธรรมก็พัฒนาสังคม
สังคมและความมั่นคงของมนุษย์
ถ้าไม่เพราะว่าปลัดจะเกษียณด้วยกันทั้ง2 กระทรวง
ทั้งสองกระทรวงใช่ค่ะตำแหน่งว่าง
นะ
ไม่ต้องไปแทรกใคร
จาก14ไปที่18
วันพรุ่งนี้ค่ะ
9 โมงเช้า
ใช่แล้ว
บิ๊กตู่จะชี้แจงเรื่องการปรับรัฐมนตรีต่อที่ประชุมรัฐมนตรีเป็นครั้งแรกเต็มปากเต็มคำเป็นทางการ
จะบอกให้ทราบกันปรับตรงไหนจุดไหนช่องโหว่กระทรวงไหน
อะไรประมาณนั้นทราบแล้วเปลี่ยน
ทราบแล้วเปลี่ยนตามนี้รอดูกันวันพรุ่งนี้กระทรวงไหนจะปรับตามโผหรือไม่
ไอ้เรื่องโผผบตรผบทบหลายคนก็หน้าแหกกันนะฮะเกจิทั้งหลายหน้าแหกกันเป็นแถวบอกเลยนะครับว่าโผตำรวจมันพลิก บนโต๊ะอาหารในงานวันเกิดของบิ๊กป้อมเมื่อวันที่10 สิงหาคม
อ๋อแสดงว่าเดิมที่โผบอกรองเอกก็ใช่อะสิ
ถูกต้อง
อ้าว
ถูกต้อง เมื่อโผตำรวจพลิกโผทหารจะพลิกตามหรือไม่พลิกตามหรือไม่มีโอกาส
ก็พลิกได้ ต้องรอรุ้น
60%
ใช่แล้วโผส่งไปแล้วแต่คำตอบยังไม่รู้
สุดท้ายรองเอกรองผบตรเอกจะได้ปลอบใจในตำแหน่งกระทรวง
ปลัดกระทรวงไหน
ปลัดกระทรวงไหนรอสักครู่
ค่ะ
พรุ่งนี้ผมเชื่อว่าโผครม.จะว่อนเลย อ้าวโอเค
วันนี้หมดเวลาแล้วก่อนนะคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ